หลังจากที่เราเรียนรู้เกี่ยวกับกฎที่บรรยายการหักเหของแสงแล้วนะครับ หรือกฎของสเนลเนี่ย ในคลิปนี้นะครับเราจะพูดถึงการประยุกต์นะครับ ง่ายๆสองกรณีนะครับที่ใช้กฎของสเนลมาอธิบายได้นะครับ อันแรกเลยเนี่ยจะเป็นปรากฏการณ์ที่เรามองเห็น วัตถุที่อยู่ใต้น้ำหรือว่าวัตถุที่ฝังอยู่ในแก้วหรืออะไรพวกนี้นะครับ อยู่ในความลึกที่ไม่ใช่ความลึกจริงนะครับ ซึ่งเราปกติก็จะเรียกว่าเป็นความความลึกปรากฏนะครับ อย่างเช่นเรามี เนื้อแก้วนะครับที่เป็นเนื้อเส้นตรงอย่างนี้นะครับ แล้วก็ ด้านซ้ายนี่เป็นแก้วนะครับ ด้านนี้เป็นอากาศ แล้วสมมติว่าเรามี วัตถุที่อยู่ในเนื้อแก้วนะครับ อย่างเช่นเป็น อะไรก็ตามนะครับ อย่างเช่นเอ่อ อย่างที่เราเห็นบ่อยๆก็อาจจะเป็นของที่ระลึกนะครับ เป็นลูกแก้วแล้วก็มี ของที่ฝังอยู่ข้างในนะครับ ซึ่งปกติถ้าเกิดเราเอามาดูเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามันอยู่ ในความลึกที่นะครับแปลกๆดูแล้วอาจจะใกล้กับพื้นผิวมากกว่าปกติ อันนี้เราก็จะมาดูว่ามันเป็นอย่างนั้น ได้ยังไงนะครับ ทีนี้ต้องมาดูก่อนว่าเวลาที่เรามองเห็นวัตถุนะครับ อยู่ที่ใดที่หนึ่งเนี่ยจริงๆแล้วมันแปลว่าอะไรนะครับ มันแปลว่าการที่เรามีลูกลูกตาของเรานะครับ สมมติว่ามีตา ใช้เป็นสีนี้แล้วกันนะครับ สมมติมีลูกตาเนี่ยเรามองเข้าไปนะครับ นี่เป็นลูกตาของเรานะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือแสง นะครับ แสงจะ ออกจากวัตถุนะครับทุกทิศทุกทิศทางนะครับ แล้วมันก็จะมีช่วงแสงที่มันเดินทางไปนะครับ เข้าเข้าไปที่ตาเรา แล้วเลนส์ที่ตาเรานะครับ ก็จะทำการโฟกัสให้มันอยู่บน ผิว ฝั่งหลังของลูกตา ซึ่งก็คือพวกเซลล์เรตินาพวกนี้นะครับ เพราะนั้นพอเราเห็นแสงที่เดินทางมาในแนวนี้เราก็จะสรุปนะครับ สมองเราก็จะแปลความว่า วัตถุมันอยู่ตรงนี้ นะครับ แต่ด้วยความที่ว่าแสงเวลาเดินทางผ่านตัวกลางที่มันต่างกันจากแก้วไปอากาศเนี่ย มันทำให้เส้นทางการเดินทางของแสงนะครับ มันไม่ใช่เป็นเส้นตรงอีกต่อไปนะครับ เพราะนั้นแสงที่เดินทางไปเพื่อที่จะเข้าลูกตาเนี่ย มันอาจจะ วิ่งมา อย่างนี้ นะครับแทนที่จะวิ่งไปในแนวเดิมอย่างนี้นะครับ มันอาจจะวิ่งเพราะว่ามันหักเหผ่าน ตัวกลางที่เปลี่ยนไปนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดตาที่เราดูเนี่ย สมองเรา สมองเราไม่รู้ว่ามันเป็นแสงที่มาจากการหักเหแล้วนะครับ เพราะนั้น มันก็จะเหมือนกับว่ามันมีวัตถุที่อยู่ตรงนี้ นะครับทำการปล่อยแสงออกมานะครับให้เราเห็น เพราะฉะนั้นสมองเราก็จะตีความว่าวัตถุมันอยู่ตรงนี้แทนที่มันอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้เนี่ย เป็นสิ่งที่เราเรียกว่าวัตถุอยู่ในความลึก ปรากฏนะครับ อันนี้คือความลึกจริง อันนี้คือความลึกปรากฏ นะครับ ของจริงมันไม่ได้อยู่นี่หรอก แต่ว่าสมองเราแปลความว่าวัตถุมันอยู่ตรงนี้นะครับ เพราะนั้นเดี๋ยวเราจะลองทำการคำนวณดูนะครับว่า สำหรับดัชนีหักเหของแก้วที่มีค่าเท่ากับ n อย่างเช่น เอ็น สอง แล้ว อันนี้จริงๆอาจจะไม่ใช่อากาศก็ได้นะครับ ให้เขียนเป็น เอ็น หนึ่ง แล้วกันนะครับ แล้ววัตถุอยู่ตรงนี้เนี่ย เราจะเห็นความลึกปรากฏของวัตถุนะครับ ที่ความลึกเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เรา จะคำนวณดูนะครับ โดยใช้กฎของ Snell เพราะนั้นเดี๋ยวจะขอลบ ส่วนนี้ออกก่อนนะครับ หลักการฟิสิกส์ที่เราต้องใช้นะครับ จริงๆก็ไม่มีอะไรมาก เพราะว่าในขั้นตอนนี้จริงๆเราก็ไม่ได้รู้อะไรนอกเหนือมาจากกฎของ Snell นะครับ เพราะนั้นเราก็จะใช้กฎของ Snell นี่แหละ ในการคำนวณนะครับว่า วัตถุของเรานะครับ มีความลึกปรากฏ เท่าไหร่นะครับ ขั้นตอนแรกเราก็จะวาดนะครับ เส้นที่ เป็นเส้นแนวนอนนะครับ เชื่อมระหว่างสองฝั่งก่อนนะอันนี้ก็ วาดไว้เพื่อ สะดวกในการ คำนวณ นะครับ ทีนี้นะครับ แสงที่เดินทางออกจากวัตถุของเราเนี่ยมันก็จะออกไปทุกทิศทาง เพราะนั้นเราก็จะเลือกแสงอันนึงนะครับ สมมติว่าให้มี ทิศทางอย่างนี้นะครับ เราก็จะดูว่าแสงตัวนี้เนี่ยหลังจากที่มันเดินทางผ่าน รอยต่อของ เอ็น หนึ่ง กับ เอ็น สอง เนี่ยมันจะหักเหไปยังไงนะครับ ทีนี้เรารู้ว่า เอ็น สอง เนี่ยมันมากกว่า เอ็น หนึ่ง ใช่ไหมครับ เราก็รู้จากคลิปที่แล้วว่ามันก็จะหักเห เบนออก จากเส้นตั้งฉาก นะครับพูดง่ายๆคือมันก็จะเบนออก เบนออกไปอย่างนี้ นะครับ ทีนี้ กฎของ Snell เราใช้ยังไงนะครับ เราก็จะมีอันนี้ ซึ่งก็คือมุมตกกระทบของเรานะครับ อันนี้คือ ทีต้า i ส่วนอันนี้นะครับก็จะเป็นมุมหักเห ทีต้า t เสร็จแล้วสุดท้ายนะครับ เราก็จะ คำนวณกลับนะครับ มาดูว่าแสงนะครับที่มันจะหักเหแล้วเนี่ยมันเดินทางเบี่ยงขึ้นไปข้างบนนะครับ ถ้าเกิดเราลากกลับมาเนี่ยมันจะอยู่ที่ไหน จุดนั้นก็คือจุดที่สมองเรานะครับ คิดว่า วัตถุมันอยู่นะครับ ความลึกปรากฏ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราใช้ตัว S นะครับ แทนความลึกจริง นะครับ S เนี่ยเราเรียกว่าเป็น ความ ลึก จริงนะครับนั่นก็คือระยะที่วัตถุมันอยู่ ห่างจากผิวที่เป็นรอยต่อจริงๆนะครับ อันนี้ใช้ S เราก็จะเรียก ระยะที่ภาพ หรือระยะที่สมองเราคิดว่าวัตถุมันอยู่ตรงไหนนะครับก็คือเป็น S prime อันนี้เราก็จะเรียกว่าเป็น ความ ลึก ปรากฏ ซึ่งอีกหน่อยเราก็จะเรียกว่าเป็นระยะภาพนะครับ แต่ว่าในกรณีนี้เนี่ยความลึกปรากฏมันหมายถึงตัว S prime ตรงนี้ นะครับทีนี้เราก็ต้องหา นะครับว่า S prime กับ S เนี่ยมันเกี่ยวข้องกันยังไงนะครับถ้าเกิดเราลองไล่มุมดูนะครับมุมตรงนี้เนี่ย theta t นะครับซึ่งก็คือมุม เอ่อ มุมหักเหเนี่ย นะครับมันคือมุมเดียวกับ มุมตรงนี้ นะครับถ้าเกิดวาด มุมสีเหลืองตรงนี้นะครับมุมสีเหลืองตรงนี้ นะครับกับมุม theta t คือมุมเดียวกัน นะอันนี้ก็ใช้เลขาคณิต ที่ไม่ได้ซับซ้อนมากนะครับ แล้วก็ ทีนี้เนี่ย เราก็จะนะครับสมมุติว่าให้ระยะตรงนี้เป็น h พอได้อย่างนี้เนี่ยเราสามารถเขียน สามเหลี่ยมสองอันได้นะครับสามเหลี่ยมอันแรกที่เราจะเขียนคือสามเหลี่ยมอันนี้ ก็คือจากจุดตรงนี้ ไปยังจุดนี้ไปยังจุดนี้ถ้าเกิดเราจะให้เราไม่งงนะครับเราเขียนเป็น จุด A จุด B จุด A คือจุดนี้จุด B คือจุดรอยต่อนี้จุด C ก็คือจุดนี้ นะครับเพราะฉะนั้นจากสามเหลี่ยม เอ บี ซี เนี่ย นะครับสามเหลี่ยม เอ บี ซี เนี่ย เราก็จะเขียนสามเหลี่ยมนะครับสมมติว่ายกออกมาตรงด้านขวาเนี่ยนะครับคือสามเหลี่ยมนี้นะครับสามเหลี่ยม เอ บี ซี คือสามเหลี่ยมนี้โดยที่มุมตรงนี้นะครับคือมุมเดียวกับมุมตกกระทบ มุมเดียวกับมุมตกกระทบ แล้วทีนี้สมมติว่าเราให้จุดนี้นะครับเป็นจุด D จุดนี้เป็นจุด D นะครับสามเหลี่ยม ที่เราจะเขียนอันต่อไปก็คือสามเหลี่ยม ดี บี ซี นะครับ ดี บี ซี ดี บี ซี ก็คือสามเหลี่ยม ที่มันใกล้ขึ้นมาหน่อยก็คือสามเหลี่ยมนี้ นะครับสามเหลี่ยมนี้เนี่ยมุมตรงนี้ก็คือมุมหักเห นะครับอันนี้ยกมา แล้วสามเหลี่ยมสองอันนี้มันมีจุดคล้ายกันตรงไหนอีกนะครับความสูงนะครับตรงนี้คือ h ซึ่งมันอันเดียวกับความสูงของสามเหลี่ยม เอ บี ซี นะครับ อันนี้คือยกออกมาก็หวังว่าจะดูง่ายขึ้นนะครับ ที่เราเขียนอะไรได้บ้างนะครับ เราสามารถเขียนได้ว่า มุมหักเหกับมุมตกกระทบเนี่ย มันก็คือใช้กฎของ Snell นะครับ ในการเขียน คือสมมติเราเขียน Snell's law เนี่ย เราก็จะบอกว่านะครับ เอ็น สอง ใช่ไหมครับ เอ็น สอง เนี่ยอยู่ฝั่งมุมตกกระทบนะครับ เพราะนั้นอันนี้ อย่าเผลอเขียน เอ็น หนึ่ง นะครับ เพราะ เอ็น หนึ่ง มันอยู่อีกฝั่งหนึ่ง ก็จะเท่ากับฝั่งด้านขวา ก็คือ เอ็น หนึ่ง นะครับ sin theta t เอ็น หนึ่ง sin theta t นะครับ ทีนี้เวลาที่เราพูดถึงการหักเหของแสงเนี่ยนะครับ โดยมากนะครับ โดยมากเนี่ย เราจะพิจารณาถึงกรณีที่มุมที่เราพูดถึงใน โจทย์ปัญหาของเราเนี่ย จะไม่ใช่มุมที่โตมากนัก นะครับ จะไม่ใช่มุมที่โตมากนัก อันนี้เนี่ย แน่นอนว่าไม่ใช่เป็นกรณีทั่วไปนะครับ แต่ว่าจะเป็นกรณีที่เราจะเจอบ่อยๆ แล้วมันก็ทำให้การคำนวณของเรามันง่ายขึ้นนะครับ ก็คือ ศัพท์เทคนิคของเรานะครับ เราจะเรียกว่าเป็น paraxial ray นะครับ แล้วก็อาจจะเรียกว่าเป็น approximation ก็ได้ นั่นคือการประมาณอย่างหนึ่งนะครับ Paraxial ray approximation มันหมายความว่า แสงนะครับที่เรา กำลังพิจารณาในโจทย์ปัญหาของเราเนี่ย มันจะไม่บานออก บานขึ้นหรือบานเอียงขึ้นหรือเอียงลงมากเท่าไหร่นะครับพูดง่ายคือมุมพวกนี้ที่เราวาดในโจทย์นะครับ มันจะไม่ใช่มุมที่ใหญ่ นะครับ ซึ่งถามว่าเอ๊ะแล้วเรารู้ได้ไงว่าอันนี้มันเป็นจริงไอ้ paraxial ray approximation เนี่ยมันเป็นจริง ก็เพราะว่าเวลาที่เราพูดถึงการที่เรามองอะไรบางอย่างนะครับ อย่างเช่นมองสิ่งของที่มันฝังอยู่ในเนื้อแก้วเนี่ยนะครับไอ้ระยะที่ตาเราสามารถที่จะเก็บแสงมาได้เนี่ยมันจริงๆมันก็แค่กว้างเท่าลูกตาเรา ซึ่งมันก็ไม่ได้โตเท่าไหร่นะครับ แล้วก็วัตถุที่มันอยู่ข้างในเนื้อแก้ว ระยะห่างจากเนื้อแก้วไปยังตาเนี่ยส่วนมากมันก็จะค่อนข้างโตนะครับถ้าเกิดเทียบกับเหมือนกับเส้นผ่าศูนย์กลางของตาเนี่ย เพราะฉะนั้นไอ้ paraxial ray approximation นะครับ มันก็ เป็นการประมาณที่ส่วนมากก็จะใช้ได้นะครับ ซึ่งเราก็จะใช้ตัวนี้นะครับ เป็นหลัก นอกจากที่มันจะทำให้การคำนวณอะไรพวกนี้มันง่ายแล้วเนี่ย มันยังเป็นกรณีที่เราเจอบ่อยๆ ในชีวิตทั่วไปด้วยนะครับ นั่นก็คือ เวลาที่เราพูดถึงการหักเหของแสงผ่านเลนส์อะไรพวกนี้นะครับ ตอนที่เราวาดรูปเนี่ยเราเห็นว่าโห การหักเหมุมมันโตเหลือเกินแต่ว่าจริงๆมุมก็ไม่ได้โตขนาดที่เราวาดรูปนะครับเพราะนั้นเราก็จะใช้อันนี้ได้นะครับ นี้วงเล็บไว้ แล้วอันนี้มันแปลว่าอะไรนะครับตอนที่เราคำนวณมันก็แปลว่า เจ้ามุมพวกนี้มันเป็นมุมเล็กๆนะครับ พอเป็นมุมเล็กๆเนี่ย มุมอันนี้ เล็กๆนะครับ พอเป็นมุมเล็กๆเนี่ยไซน์ของมุมพวกนี้นะครับ มันก็จะมีค่าประมาณเท่ากับแทนของมุม นะครับไม่ต่างกันมากเท่าไหร่ มันก็แปลว่าไซน์ของมุมตกกระทบ ก็จะเขียนแทนด้วยแทนของมุมตกกระทบได้แต่ว่าแทนของมุมตกกระทบเนี่ย มันคือข้ามชิดใช่ไหมครับข้ามเนี่ยคือตัว h ความสูง ชิดของสามเหลี่ยม เอ บี ซี เนี่ยคือระยะ s เพราะฉะนั้นสำหรับมุมตกกระทบเนี่ยตัวแทน ของมุมมันก็คือ h หารด้วย ระยะ s สำหรับมุมหักเหนะครับเราก็จะใช้ paraxial ray approximation เหมือนกัน ซึ่งเราก็จะบอกว่ามุม ของ มุมตกกระทบเนี่ยก็จะมีค่าน้อยมันแปลว่าไซน์ของมุมตกอ่ามุมหักเหนะครับขอโทษ ก็จะมีค่าน้อยเช่นเดียวกันพอมีค่าน้อยปุ๊บเราก็จะแทนด้วยค่าแทนของมุมนั้นได้เหมือนกันนะครับสามเหลี่ยม ดี บี ซี เนี่ย มุมข้ามตรงข้ามมุมเนี่ยก็คือ h ส่วนด้านที่เป็นชิดก็คือ s prime นะครับความลึกปรากฏเพราะนั้นตรงนี้ก็จะเท่ากับ h หารด้วย s prime พอเราได้อย่างนี้ปุ๊บเราก็สามารถเอาค่าพวกนี้แทนเข้ามาในกฎของ Snell ได้นะครับ เพราะนั้นบรรทัดต่อไปของกฎของ Snell เนี่ยนะครับสมมติว่ามาต่อตรงนี้เนี่ยเราก็จะได้เท่ากับ เอ็น สอง นะครับคูณกับ sin ซึ่งเท่ากับ tan ซึ่งเท่ากับ h หารด้วย s เนี่ยจะมีค่าเท่ากับ เอ็น หนึ่ง นะครับคูณกับ sin ของ theta t ซึ่งเท่ากับ tan theta t ซึ่งเท่ากับ h หารด้วย s prime เราก็ได้เห็นว่าตัว h นะครับมันก็จะตัดกัน h ก็จะตัดกัน มันสุดท้ายเราก็จะได้ว่าความลึก ปรากฏนะครับหารด้วยความลึกจริง ก็จะมีค่าเท่ากับ เอ็น สอง หารด้วย เอ็น หนึ่ง นะครับก็จะได้เป็นสูตรง่ายๆอย่างนี้ซึ่งอย่างที่บอกนะครับอันนี้เป็นสูตรที่มาจาก paraxial ray approximation นะครับซึ่งไม่ได้ถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าเกิดของเป็นชิ้นใหญ่ๆแล้วเราพูดถึงตาของเราที่ใหญ่มากๆหรือว่าเราก็ไปจ้องใกล้ๆมากเนี่ยอันนี้ก็อาจจะไม่ไม่ถูกต้องนะแต่ว่าอย่างที่บอกนะครับในสถานการณ์ทั่วๆไปเนี่ยอันนี้ก็ดีพอที่จะใช้คำนวณได้นะครับ ก็ลองเขียน คำนวณง่ายๆนะครับ อย่างเช่นเรามีวัตถุที่ฝังอยู่ในเนื้อแก้วนะครับ โดยให้เนื้อแก้วเนี่ยมันมีดัชนีหักเห หนึ่งจุดห้า แล้วก็อากาศเนี่ยมีดัชนีหักเหเท่ากับหนึ่งนะครับ สมมติว่าถ้าเกิดตรงนี้เราฝังเข้าไปให้มันลึก ยี่สิบ เซน ถามว่าตาของเราเนี่ย จะเห็นวัตถุนะครับ ลึกเท่าไหร่ก็คือความลึกปรากฏมีค่าเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็มาแทนง่ายๆก็ S หารด้วย ยี่สิบ เซนติเมตร นะครับ มีค่าเท่ากับ อันนี้จริงๆต้องเป็น เอ็น หนึ่ง หารด้วย เอ็น สอง นะครับ เอ็น หนึ่ง หารด้วย เอ็น สอง เอ็น หนึ่ง ก็เท่ากับหนึ่ง เอ็น สอง ก็เท่ากับ หนึ่งจุดห้า นะครับ เพราะฉะนั้น S ก็จะเท่ากับ ยี่สิบ หารด้วย หนึ่งจุดห้า เซนติเมตร ก็จะอยู่ที่ สิบสามจุดสาม เซนติเมตร นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นความลึกปรากฏ ก็จะเห็นว่าเราจะเห็นวัตถุมันอยู่ลึกกว่า อ่า ลึกน้อยกว่า ความลึกจริงๆของมันนะครับ